เวลาที่เราพูดถึงมรรคหรือหนทางแห่งการปฏิบัติ สิ่งที่มักจะผุดขึ้นมาในใจของใครหลายๆคน ก็คือการสำรวมวาจา สำรวมการกระทำ หรืออาจจะนึกถึงการฝึกจิตให้ตั้งมั่น สงบจนเป็นสมาธิขั้นฌานต่างๆ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่น่าเคารพ และเป็นคุณงามความดีที่ใครๆต่างก็ยอมรับใช่ไหมคะ แต่หากลองพิจารณาให้ลึกลงไป จะเห็นว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนาเลย สมณพราหมณ์เหล่าอื่น ฤาษี โยคี หรือแม้แต่นักบวชในลัทธิความเชื่อที่แตกต่างกัน ก็ล้วนถือปฏิบัติแนวทางทำนองนี้มาเนิ่นนานแล้วเช่นกันค่ะ บางพวกก็ถือศีลเคร่งครัด บางพวกก็แสวงหาความสงบในสมาธิ บางพวกถึงขั้นบำเพ็ญตบะอันเข้มงวด เพื่อหวังว่าทางนั้นจะเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงๆ ตรงนี้เองค่ะที่ทำให้เกิดคำถามอันสำคัญว่า ถ้าแม้แต่ชนเหล่านั้นก็ยังรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา และใจ ไปจนถึงทำสมาธิจนถึงฌานขั้นสูง มีข้อปฏิบัติที่คล้ายกันแบบนี้ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเรียกหนทางที่พระพุทธองค์สอนว่าเป็นอริยมรรค อะไรคือหัวใจที่ทำให้ข้อปฏิบัติหรือมรรคเดียวกันนี้ กลายเป็นมรรคอันเป็นอริยะ เป็นหนทางอันประเสริฐที่ไม่ใช่มรรคหรือข้อปฏิบัติทั่วไปที่ใครๆหรือความเชื่อไหนๆก็ทำกันค่ะ เวลาพูดถึงมรรคจึงไม่ใช่ว่าแค่ข้อปฏิบัติในการสำรวมกาย วาจา และใจเหล่านั้นได้ แล้วจะถือว่าเป็นอริยมรรคทันที เพราะแม้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญ แต่ก็ยังเป็นเพียงมรรคปกติที่ปุถุชนคนทั่วไป แม้ในลัทธิอื่นก็สามารถดำเนินได้ทั้งนั้น ในสมัยพุทธกาลเอง ก็มีทั้งพวกที่มีการสำรวมใจของตนเอง หลีกออกจากกาม พยาบาท และเบียดเบียน มีพวกที่สำรวมวาจา ไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยง ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ มีพวกที่สำรวมการกระทำ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม มีพวกที่ทำความเพียรในการละอกุศล ในการเจริญกุศล และมีพวกที่เจริญสติ และสมาธิถึงฌานขั้นสูงได้เลยทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขใหญ่จริงๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มรรคกลายเป็นอริยมรรค คือรากฐานที่ทำให้มรรคทั้งหลายสมบูรณ์ค่ะ รากฐานนี้เองที่ทำให้หนทางนั้นพาไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง แตกต่างออกไปจากมรรคทั่วไป ที่แม้จะดูงดงามและบริสุทธิ์แค่ไหนก็ยังไม่อาจนำไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดได้ ซึ่งรากฐานที่ว่านี้จริงๆก็คือสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบอันเป็นอริยมรรคข้อแรกนั่นเองค่ะ เพราะจะเห็นได้ว่าแม้ผู้ที่จะปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเป็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นหรือนักบวชในลัทธิความเชื่ออื่นๆก็ปฏิบัติในมรรคอีกเจ็ดข้อที่เหลือแต่จะไม่มีเลยที่จะมีมรรคข้อนี้คือสัมมาทิฏฐิเพราะนี่เป็นสิ่งที่มีแค่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้และนำมาบอกสอนค่ะเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องที่ฟังดูง่ายแต่หลายคนก็มองข้ามมาจนถึงทุกวันนี้สักแต่ว่าจะปฏิบัติสักแต่ว่าจะทำสมาธิสักแต่ว่าจะเรียนรู้ทฤษฎีเพื่อนำไปข่มผู้อื่นแต่กลับไม่มีรากฐานของใจที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบในการปฏิบัติหรือศึกษาธรรมเหล่านั้นเลยแม้จะรู้พื้นฐานของสัมมาทิฏฐิแต่กลับยึดเอาทิฏฐิของตนเองหรือทิฏฐิของครูบาอาจารย์เป็นใหญ่มาใช้ในการปฏิบัติแทนคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีให้เห็นเยอะมากมายจนถึงทุกวันนี้สังเกตได้จากการที่ยังมีการเบียดเบียนกันอยู่ไม่สำรวมกาย วาจา และใจของตนเองในชีวิตประจำวันคิดว่าแต่จะสำรวมในขณะที่กำลังปฏิบัติธรรมเท่านั้นก็เพียงพอนี่แหละค่ะจึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้การเดินมรรคของใครหลายคนเป็นได้แค่การเดินมรรคไม่ใช่การเดินตามอริยมรรคจริงๆและยิ่งส่งเสริมให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนยึดมั่นในความเห็นมากขึ้นไปอีกสัมมาทิฏฐิเป็นรากฐานที่กำหนดทิศทางทั้งหมดของมรรคอีกเจ็ดข้อค่ะถ้ามีความเห็นถูกต้องตั้งแต่ต้นทุกการดำริวาจา การงาน การเลี้ยงชีพ ความเพียร การระลึก และความตั้งใจมั่นเป็นสมาธิ ก็จะเป็นสัมมาตามไปหมด แต่ถ้าความเห็นผิดเป็นพื้นฐาน ต่อให้ทำสิ่งที่ดูเป็นข้อปฏิบัติที่งดงาม หรือบริสุทธิ์หมดจดอย่างไร ทุกข้อก็อาจจะเป็นได้แค่มรรคเพื่อความสงบ ไม่ใช่เพื่อการหลุดพ้น และอาจกลายเป็นมิจฉาไปได้โดยปริยายค่ะ ตรงนี้จะทำให้เห็นชัดได้ว่า แม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่น หรือฤาษีโยคี จะสามารถรักษาความประพฤติทางกายวาจาใจได้ หรือบรรลุสมาธิได้ถึงฌาน แต่เพราะยังขาดความเห็นชอบตามความจริงอันประเสริฐทั้งสี่ประการนี้ ไม่เคยได้ยินได้ฟัง หรือเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือแม้จะเคยได้ยินได้ฟังแล้ว แต่ไม่นำมาใส่ใจ เพราะยึดเอาทิฏฐิของตนเอง หรือทิฏฐิของครูบาอาจารย์เป็นใหญ่ และไม่ได้ให้ความสนใจกับคำสอนของพระพุทธเจ้ามรรคของเขาก็ยังไม่อาจเรียกว่าอริยมรรคได้ค่ะ อย่างในข้อสังกัปปะหรือความดำริ ถ้าดำริในกาม พยาบาท เบียดเบียน ก็ชัดเจนว่ามันเป็นมิจฉาสังกัปปะ แต่ก็มีสมณพราหมณ์บางพวกที่ปฏิบัติสำรวมระวังทางใจ ดำริในการออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน แต่เพราะไม่มีพื้นฐานของความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ การปฏิบัติโดยการสำรวมความดำรินั้น จึงเป็นการสำรวมทางใจทั่วไป ไม่ใช่การปฏิบัติตามอริยมรรคที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ที่เป็นหนทางดับทุกข์ได้จริงๆอยู่ดี เพราะไม่มีอริยสัจสี่เข้ามาจับว่าแม้ในความดำริทั้งหลายที่ออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนนั้น ก็มีอันเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา เช่นเดียวกับข้ออื่นๆที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวมวาจา ไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยง ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ การสำรวมกาย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม มีการเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง มีความเพียรในการละอกุศล และเจริญกุศล มีการฝึกสติ และมีการฝึกสมาธิ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในข้อปฏิบัติของนักบวชเหล่าอื่น ที่แสวงหาการพ้นทุกข์ และมีข้อปฏิบัติเหล่านี้มาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำค่ะ แต่พระพุทธเจ้าคือผู้ตรัสรู้อริยสัจทำให้เกิดการมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง คือรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์ อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ อะไรเป็นความดับทุกข์ อะไรเป็นทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ การรู้สิ่งเหล่านี้จึงเป็นรากฐานสำคัญที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ที่จะทำให้ข้อปฏิบัติทั้งหมดที่แม้จะดีอยู่เดิมแล้ว กลายเป็นข้อปฏิบัติที่ประเสริฐที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ทำให้มรรคทั่วไปกลายเป็นอริยมรรคนั่นเองค่ะ นอกจากนี้พระพุทธองค์ยังทรงตรัสอธิบายไว้ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ของมรรคทั้งแปดข้อว่าทั้งหมดนั้นอาศัยกันเป็นเหตุปัจจัย โดยมีวิชชาและอวิชชาเป็นตัวกำหนดทิศทางค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกรภิกขุทั้งหลาย อวิชชาเป็นหัวหน้าในการยังอกุศลธรรมให้ถึงพร้อม เกิดร่วมกับความไม่ละอายบาป ความไม่สะดุ้งกลัวบาป ความเห็นผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้ไม่รู้แจ้ง ประกอบด้วยอวิชชา ความดำริผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความเห็นผิด เจรจาผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความดำริผิด การงานผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้เจรจาผิด การเลี้ยงชีพผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้ทำการงานผิด พยายามผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้เลี้ยงชีพผิด ระลึกผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้พยายามผิด ตั้งใจผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้ระลึกผิด ดูกรภิกขุทั้งหลาย ส่วนวิชชาเป็นหัวหน้าในการยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม เกิดร่วมกับความละอายบาป ความสะดุ้งกลัวบาป ความเห็นชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้รู้แจ้ง ประกอบด้วยวิชชา ความดำริชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความเห็นชอบ เจรจาชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความดำริชอบ การงานชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้เจรจาชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้ทำการงานชอบ พยายามชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้เลี้ยงชีพชอบ ระลึกชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้พยายามชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้ระลึกชอบ คำสอนนี้ทำให้เราเข้าใจได้ชัดว่า องค์มรรคทั้งแปดไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่แยกออกจากกัน แต่ล้วนโยงถึงกันทั้งหมดค่ะ และสิ่งที่ทำให้มรรคทั้งหลายเป็นสัมมาหรือมิจฉา ก็ขึ้นอยู่กับรากฐานแรกสุด คือทิฏฐินี่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นความต่างระหว่างมรรคทั่วไปที่ไม่ว่าความเชื่อไหนก็ทำได้ กับอริยมรรคที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ จึงอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่หัวใจข้อแรก ข้อที่เป็นจุดตัด จุดเปลี่ยน และเป็นแกนกลางที่จะกำหนดว่ามรรคทั้งเจ็ดข้อที่เหลือจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ หรือจะยังคงวนเวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งทุกข์ต่อไป และเมื่อมีปัญญารู้แจ้งในอริยสัจสี่เต็มรอบ และบริบูรณ์แล้ว นี่ก็จะเป็นวิชชา เป็นตัวหักล้างฝั่งตรงข้ามคืออวิชชาได้อย่างสมบูรณ์ ท้ายที่สุดนี้ฟ้าอยากฝากไว้ว่า อย่าให้ใจหลงไปยึดแค่การปฏิบัติภายนอก โดยลืมรากฐานที่สำคัญที่สุดที่จะต้องนำมาพิจารณาในอริยมรรคทุกขั้น นั่นก็คือสัมมาทิฏฐิ เพราะถ้าเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น ต่อให้มีความเพียร มีสติหรือสมาธิมากเพียงใด ก็อาจยังเดินไปผิดทางได้ แต่เมื่อมีสัมมาทิฏฐิแล้ว ข้อปฏิบัติอื่นๆ ทั้งหมดก็จะค่อยๆคล้อยตามมาอย่างถูกต้อง และข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็ล้วนไปเพื่อเกื้อหนุนให้สัมมาทิฏฐิยิ่งบริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อสัมมาทิฏฐิเต็มรอบบริบูรณ์ นั่นย่อมหมายถึงการเห็นความจริงของโลกอย่างแจ่มแจ้ง ว่าสรรพสิ่งทั้งปวงที่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดมั่นถือมั่นไว้ นั่นแหละค่ะ คือหัวใจที่ทำให้หนทางอันประเสริฐทั้งสาย เกิดความสมบูรณ์ครบถ้วน เพื่อละอวิชชาได้ในที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ